กลางหมู่บ้านเก่าแก่ มีบ้านไม้หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านเงียบงัน แสงตะเกียงริบหรี่ลอดหน้าต่างออกมา แม้เขาจะล้มตายไปนานแล้ว แต่ดวงวิญญาณยังคงเฝ้าดูว่าลูกหลานจะยังคงรำลึกถึงหรือไม่ คืนหนึ่ง หลานชายผู้ดื้อรั้นหัวเราะใส่คำเตือนของผู้เฒ่า เขาปฏิเสธการเซ่นไหว้บูชา คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องงมงาย ทว่าการลบหลู่ผีบรรพบุรุษกลับกลายเป็นการปลุกสิ่งที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมา ขณะนั่งเล่นในเรือนเงียบสงัด ทันใดนั้น เสียงขลุ่ยโบราณดังแผ่วลอยมาจากใต้ถุนบ้าน ตามด้วยเสียงเคาะไม้จังหวะโนรา ท่วงทำนองนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็น แต่คือเสียงเรียกจากครูหมอ ผู้ถามหาความเคารพที่ศิษย์หลานได้ลืมเลือน ไฟตะเกียงสั่นไหว เงาชายชราสวมผ้าขาวม้าปรากฏบนฝา เสียงทุ้มก้องเอ่ยขึ้น เจ้าลืมครูบาอาจารย์ แล้วเจ้าจะเหลือที่พึ่งใดกันเล่า ร่างนั้นไม่ใช่คน หากคือผีครูหมอ ผู้คงอยู่ระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกวิญญาณ เด็กหนุ่มตัวสั่น วิ่งหนีออกจากเรือน แต่ยิ่งวิ่ง เสียงกลองโนรา กลับดังรัวติดตาม ราวกับฝีเท้าวิญญาณไล่จี้ เขาหายใจหอบเหนื่อย แต่ทุกก้าวเหมือนถูกกดทับด้วยแรงอาฆาตของบรรพบุรุษที่เขาไม่ยอมเคารพ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเขานั่งซุกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าซีดขาว สายตาหวาดผวา นับแต่นั้นมา เขาไม่กล้าลบหลู่ศาลครูหมออีกเลย สอนว่า ผู้ที่ลืมรากเหง้าและครูบาอาจารย์ ย่อมไร้ที่พึ่งพิง ความรู้ที่ได้รับไม่ควรถูกลบหลู่ แต่ควรถูกเคารพและสืบทอด เพื่อไม่ให้วิญญาณครูต้องตามมาทวงคืน